สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับมาเจอกับแอดดิวคนเดิมนะครับขออนุญาตแจ้งข่าวอีกรอบสำหรับคิวงานของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องเบิร์ตนครินทร์ด้วยนะครับที่เอาข้อมูลข่าวสารมาให้พวกเราชาวมิตรแฟนเพลงได้รับทราบนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยแอดดิวจะมาชี้แจงให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับวันที่หนึ่งมีนาคมเลยนะวัดหนองแคนตำบลหนองม่วงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ววันที่สองมีนาคมบ้านเดื่อตำบลกุดน้ำใสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิวันที่สามมีนาคมวัดบุรพาภิรมย์ตำบลบ้านเหล่าอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครสี่มีนาคมวัดดอนเข็มเหนือตำบลหัวนาอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูห้ามีนาคมบ้านโคกสะอาดตำบลหอคำอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬหกมีนาคมงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์เจ็ดมีนาคมบ้านคึมมะอุ ตำบลหนองว้าอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาแปดมีนาคมงานกินข้าวค่ำตำบลโคราชอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเก้ามีนาคมบ้านภูเหล็กตำบลภูเหล็กอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น สิบมีนาคมวัดศรีสวัสดิ์บรรพตบ้านนาแกตำบลนาหนองทุ่มอำเภอ แก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิสิบเอ็ดมีนาคมบ้านแหล่งควายตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลยสิบสองมีนาคมวัดป่าสามัคคีธรรมตำบลท่าคันโทอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์สิบสามมีนาคมวัดสาวพร้าวบ้านสามพร้าวตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีสิบสี่มีนาคมบ้านโพนตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีสิบห้ามีนาคมบ้านขามตำบลขัวก่ายนะครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครสิบหกมีนาคมบ้านท่าเดือตำบลเดือศรีคันชัยอำเภอวานรนิวาสนะครับจังหวัดสกลนครสิบเจ็ดมีนาคมบ้านกุดนาคอตำบลตาดทองอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีสิบแปดมีนาคมวัดใต้ตาเนนตำบลจำปาขันอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดสิบเก้ามีนาคมงานบวงสรวงศาลหลักเมืองอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานียี่สิบมีนาคมบ้านเหล่าตำบลเม็กดำอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามประธานโทษนะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามในวันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบเอ็ดมีนาคมบ้านจีดตำบลบ้านจีดอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีอ่ากู่แก้วเลยนะครับยี่สิบสองมีนาคมวัดทรายคำบ้านโนนนาวตำบลเขื่อนอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามยี่สิบสามมีนาคมบ้านหัวตะพานตำบลหัวตะพานอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ ยี่สิบสี่ มีนาคม วัดธาตุมหาชัย ตำบลมหาชัย อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม ยี่สิบห้า มีนาคม บ้านหนองสัง ตำบลหนองสัง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ยี่สิบหก มีนาคม วัดสิรินทราวาส ตำบลโนนสะอาด อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ยี่สิบเจ็ด มีนาคม บ้านหนองลาด ตำบลหนองแม็ก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ยี่สิบแปด มีนาคม บอสนกขอพักกินเหล้า <laughs> ที่บ้านและสูบปลานะครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา บอสนกขอพักดื่มน้ำชา แล้วก็กินปลาดิบนะครับ อยู่ที่บ้านนะอ่าอันนี้ถูกต้องนะครับ ยี่สิบเก้า มีนาคม วัดสว่างธรรมาราม บ้านเสมา ตำบลเสมาใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา สามสิบ มีนาคม วัดวิปัสสนาพนาวัน ตำบลเมืองที อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สามสิบเอ็ด มีนาคม บอสนุขอพักพาผัวไปปัดฉิม นิเทศผัวจบม หก ไม่เอาครับ บอสนุกขอพักพาสามีไปปัดฉิมนิเทศ สามีจบม หก แล้ว <laughs> สรุป ย่านุว่าไงครับ ย่านุกินเด็กใช่ไหมครับ <laughs> อาว่ากันไปนะ ชอบนะครับ ชอบที่บ่าวเบิร์ดมาอัปเดตแบบนี้นะ แล้วก็ล่าสุดเลยวันนี้นะฮะ บอสนุเสียงวิหกนะครับ ก็ โพสต์เลยนะว่าเดี๋ยว วันนี้เนี่ยคอนเสิร์ตหมอลำคนรุ่นใหม่สุดอลังการงานโชว์จะไปเจอกัน ที่วัดโพสีตำบลสัมพันตาอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี นี่คือคิวงานของเสียงวิหคครับ ย้ำอีกทีนะ วันนี้ทำการแสดงที่วัดโพสีตำบลสัมพันตาอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็ไปได้ ใครอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลก็ไปให้กำลังใจเนาะ เพราะว่าศิลปินวงนี้คือดีมากๆครับบอกเลย แล้วก็ใครที่อยู่ไกลๆขับรถขับราก็ระมัดระวังแล้วกันนะครับ ถ้าไปไม่ได้ก็ เข้าไปดูหลายกลุ่มได้นะครับนะ เข้าไปดูกลุ่มปิดได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกัน หมอลำมันม่วน มันม่วนจัดเต็มครับวันนี้นะ คิวยาวเป็นหางว่าวแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าปัง แล้วจะเรียกว่าอะไรครับ สุดยอดมากๆครับ วงหมอลำเสียงวิหคโนหนึ่งครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ